ก็คือ Reichstagsgebäude นะคะ มาฟังเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนาะ เพราะว่าเบอร์ลินเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ ถือเป็นอีกหนึ่ง adventure เนาะก็เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปที่เบอร์ลินาโดมกันเลยดีกว่านะคะ ก็อีกประมาณ 1.3 กิโล วันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันที่เดินจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะกิ๊กก็มานั่งอยู่ที่หน้าเบอร์ลินาโดมแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็มานั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ตลกมากเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง gieingermany นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะกี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองเบอร์ลินกันค่ะ ก็วันนี้กี้จะเดินทางไปเที่ยวคนเดียวนะคะกี้จะต้องรีบไปขึ้นบัสแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ นั่งรถไฟต่อกันไปอีก ก็ กี้จะต้องรีบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันระหว่างทางค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะกี้ก็อยู่บน ECE แล้วนะคะ เราใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด จาก 7:30 จนถึง 8:15 ก็ประมาณ 1 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เบอร์ลินค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กี้ก็อยู่ที่เบอร์ลินแล้วนะคะ ด้านหลังนั้นเพิ่งเดินออกมาจากเบอร์ลิน Hauptbahnhof นะคะ สถานที่แรกที่กี้จะไปก็คือเดี๋ยวขอเปิด list ก่อนนะ คือเราทำ list มาแบบนี้ ก็อาจจะเก็บไม่ได้ทุกที่นะคะ แต่ว่าจะพยายามไปให้ได้หลาย ๆ ที่ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะ
ตอนนี้กี้ก็เดินข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เจอเข้ากับแม่น้ำที่มีชื่อในภาษาเยอรมันว่าสเปรย์นะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความยาวถึง 400 กิโลเมตรด้วยกันค่ะ ก็มีเรือวิ่งขับผ่านมาพอดีนะคะ คือสวยมากๆเลย ด้านหลังนะคะ เราก็จะเห็น background เป็นReichstagsgebäude นะคะ ซึ่งก็จะเป็นสถานที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือสถานที่แรกที่กี้จะไปดูนะคะ ก็มีชื่อในภาษาเยอรมันเรียกว่า Reichstagsgebäude หรือเรียกสั้นๆว่า Reichstag นะคะ ก็เป็นสถานที่ตั้งของรัฐสภาเยอรมันมาตั้งแต่ปีคศ 1999 แล้วนะคะ
อันนี้นะคะด้านหลังของกี้ก็คือ Reichstagsgebäude นะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออยู่ในระหว่างการก่อสร้างคือเซ็งมากๆเลย คือ มันปิดบังความสวยงามไปหมดเลยนะคะ จริงๆมันจะสวยมากๆจากที่ดูมาในรูปนะ แต่พอมาเห็นของจริงแล้วบวกกับกำลังก่อสร้างอยู่ก็คือ บังความสวยงามไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ก็เห็นได้แต่โดมด้านบนเนาะ จริงๆกี้ก็อยากเข้าไปด้านในด้วยนะคะ แต่ว่าวันที่กี้มาเนี่ยทำการจองในออนไลน์มันเต็มหมดแล้วนะคะ นี่ขนาดจะจองล่วงหน้าประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะเข้ามาเที่ยวกันแล้วก็อยากจะเข้าไปเดินดูด้านในนะคะ แนะนำว่าให้จองล่วงหน้าแบบสักเดือนหนึ่งเลยนะคะ น่าจะดีกว่าเนาะ
สำหรับอาคารนี้นะคะได้ถูกสร้างขึ้นระหว่างปีคศ 1884 ถึง 1894 ค่ะ ซึ่งก็เป็นในสมัยจักรวรรดิเยอรมันนะคะ เพื่อเป็นที่ประชุมของรัฐสภาเยอรมัน แต่พอถึงปีคศ 1933 เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่รุนแรงมากๆ บวกกับเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วย ก็เรียกได้ว่าอาคารหลังนี้เนี่ยได้รับความเสียหายอย่างมาก และได้ถูกปล่อยร้างทิ้งไว้กว่า 4 ทศวรรษด้วยกัน พอมาถึงปี 1990 ทุกอย่างสงบลงและได้รับการบูรณะขึ้นใหม่นะคะ โดยสถาปนิกนอร์มันฟอสเตอร์ ซึ่งก็บูรณะเสร็จในปีคศ 1999 และถูกใช้เป็นอาคารรัฐสภาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ โดยมีจุดเด่นเป็นยอดโดมกระจกด้านบน ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปเดินชมได้นะคะ ก็จะมองเห็นที่นั่งประชุมรัฐสภาของเยอรมันด้วย ก็มีความหมายเป็นโดยนัยว่ารัฐบาลเนี่ยทำงานอย่างเปิดเผย ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงและตรวจสอบได้นั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะกี้ก็กำลังจะเดินไปที่สถานที่ต่อไปค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญมากๆของกรุงเบอร์ลินนะคะ และคงไม่มีใครไม่รู้จักนั่นก็คือ Brandenburger Tor นะคะ ตอนนี้กี้ก็อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามถนนไปดูที่ด้านหน้ากันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าประตูนี้นะคะ ถือเป็นสถานที่ที่สำคัญที่มีชื่อเสียงที่สุดของกรุงเบอร์ลิน และยังเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของเยอรมนีอีกด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะกี้ก็มาอยู่กันที่ Brandenburger Tor นะคะ คนค่อนข้างเยอะมากๆ ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงนะคะ เพราะว่ามีเด็กๆนักศึกษามาค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็กลุ่มคนที่เขาซื้อทัวร์นะคะ มาฟังเรื่องราวของประวัติศาสตร์เนาะ เพราะว่าเบอร์ลินเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ มีประวัติศาสตร์มากมายให้เราได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวกี้จะ insert ข้อมูลทีหลังเนาะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าพูดไปก็คงจะไม่ค่อยได้ยินกันนะคะ
Brandenburger Tor เคยเป็นหนึ่งในประตูเมืองจากทั้ง 18 แห่งของเบอร์ลิน ซึ่งถือเป็นประตูเดียวที่ยังคงหลงเหลืออยู่มาจนถึงณปัจจุบันค่ะ โดยกษัตริย์แห่งปรัสเซียพระเจ้าฟรีดริชวิลเฮมที่ 2 แห่งปรัสเซีย ทรงมีรับสั่งให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพค่ะ โดยระยะเวลาในการสร้างนะคะ ตั้งแต่ปีคศ 1788 ถึง 1791 ค่ะ ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ ประตูแห่งนี้เนี่ยได้ถูกทำลายและได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากค่ะ พอปี 1949 นะคะ เยอรมนีได้กลับมารวมชาติอีกครั้ง ประตูนี้จึงถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพและสันติภาพของยุโรปค่ะ และตอนนี้นะคะกี้ก็มาเดินอยู่ที่ Das Denkmal für die ermordeten Juden Europas หรือเรียกสั้นๆว่า Holocaust Mahnmal แปลเป็นไทยก็คืออนุสรณ์สถานชาวยิวที่ถูกสังหารในยุโรป หรือเรียกสั้นๆว่าอนุสรณ์สถานการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นเพื่อเป็นการรำลึกถึงชาวยิวจำนวนประมาณ 6 ล้านคน ที่ถูกสังหารภายใต้การปกครองของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์และพรรคสังคมนิยมแห่งชาติ ซึ่งได้รับการออกแบบโดยพีเตอร์ ไอเซนมัน มีลักษณะเป็นแท่งเหล็กคอนกรีตนะคะ มีความสูงต่ำแตกต่างกันออกไปจำนวน 2,711 ชิ้น บนพื้นที่กว่า 19,000 ตารางเมตรค่ะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ บอกเลยว่าให้ความรู้สึกแบบเศร้าสลดใจจริงๆนะคะ เพราะว่ามันย้ำเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
ตอนนี้นะคะกี้ก็อยู่ที่ Gendarmenmarkt นะคะ แต่ว่าปิดปรับปรุงอีกแล้วค่ะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะลองเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ว่าจะสามารถเข้าไปดูได้ไหม หรือว่าปิดทั้งหมดเลย หรือว่าปิดเฉพาะด้านหน้าตรงนี้นะคะ แอบเสียใจมากๆเลย เพราะว่าอยากถ่ายรูปสวยๆนะคะ แต่ก็จะต้องมาติดไอ้กำแพงนี่ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆกันค่ะว่าจะเป็นยังไง แอบเฟลเหมือนกันนะ ไปกี่ที่กี่ที่ก็ปิด ปิด ปิด และด้านหลังกี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Deutsche Dome นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับ Gendarmenmarkt นะคะ ก็คือแบบติดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่Berliner Dome กันนะคะ กี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเดินไปหรือว่านั่งบัสดี คือเวลาการเดินกับการนั่งบัสก็พอๆกันเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเดินมาเยอะมากๆ วันนี้เดินตั้งแต่ออกจากบ้านเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังเดินไม่หยุดเลยเนาะ แอบปวดขานิดนึงแล้วก็เริ่มหิวแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องไปนั่งหาคาเฟ่แถวๆ Berliner Dome นั่งชิลๆแล้วก็กิน ตอนนี้นะคะด้านหลังกี้ก็คือ Französischer Dom นะคะ แต่ว่ากี้ไม่ได้อยากจะไปที่นี่นะคะ กี้ต้องการไปที่ Berliner Dom คือเมื่อกี้เดินไปที่ bus station มา แต่ว่า bus ที่เราจะขึ้นเนี่ย สถานีนั้นคือไม่ให้บริการนะคะ คืออุตส่าห์เดินไปถึงแล้วอะทุกคน สรุปคือ bus ไม่จอดนะป้ายนั้น กี้ก็เลยตัดสินใจโอเค สรุปละวันนี้จะไม่ขึ้นบัสแล้ว จะเป็นการเดินแบบเดินทั้งวันจริงๆ แล้วอีกอย่างการเดินอย่างน้อยมันปวดขาก็จริง แต่ว่ามันก็จะเห็นวิว เห็นนู่นเห็นนี่ อยากจะถ่ายรูปก็ถ่าย หยุดถ่ายวิดีโอก็ถ่ายนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้อง fail กับการที่แบบบัสไม่จอดอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่ fail มากๆ เสียเวลามากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่ง adventure เนาะ ก็เดี๋ยวเราเดินต่อกันไปที่ Berliner Dom กันเลยดีกว่านะคะ ก็อีกประมาณ 1.3 กิโล วันนี้เรียกได้ว่าเป็นวันที่เดินจริงๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อากาศตอนนี้ก็ 16 องศาบวกกับครึ้มมากๆนะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่ฝนนะมันไม่ได้ตกเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ Berliner Dom เลยค่ะ และนี่ด้านหลังกี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้นะคะกี้ก็มานั่งอยู่ที่หน้า Berliner Dom แล้วนะคะ ก็คือเดินมาเมื่อยมากๆประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็กิโลนิดๆก็ระหว่างทางก็แวะจุดนู้นจุดนี้นะคะ ถ่ายรูปมันก็มีอะไรให้ดูเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็กี้จะนั่งชิลอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ มีห่อกล้วยมาด้วย เดี๋ยวจะนั่งกินกล้วยตรงนี้ แล้วก็อยากจะไปหา อาหารแบบ เบอร์เกอร์หรืออะไรก็ได้สักอย่างกินนะคะ หลังจากนี้เดี๋ยวขอนั่งชิลๆก่อนเนาะดูบรรยากาศแล้วก็เดี๋ยวกี้จะเดินรอบๆนะคะ เพื่อถ่ายบรรยากาศรอบๆ แต่ก็คงจะไม่ได้เข้าไปด้านในนะคะ กลัวเวลาจะไม่ทันในการที่จะไปดูจุดอื่นๆ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องรีบไปนั่งรถไฟกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินกล้วยก่อนนะคะ หิวมาก และตอนนี้นะคะกี้ก็มานั่งอยู่ที่หน้า Berliner Fernsehturm แล้วนะคะนี่ ซึ่งวันนี้เองกี้ก็คงจะไม่ซื้อตั๋วขึ้นไปนะคะ เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่ 20 ยูโรไหม ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือ 24.5 ยูโร ก็คือแรงอยู่นะ ก็คือขึ้นไปมันก็จะเห็นวิวแบบ 360 องศาใช่ไหมคะ แต่กี้มองว่าวันนี้บรรยากาศมันก็ไม่ได้จะดีขนาดนั้นนะคะ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมีแสงออกมานิดๆนะคะ ก็คือทั้งวันก็ครึ้มตลอดแล้วก็มีฝนปรอยๆเนาะ และด้านหลังของกี้นะคะ ก็มีชื่อในภาษาเยอรมันว่า Weltzeituhr ตรงนู้นสูงๆตรงนั้นก็คือ Fernsehturm ที่เราเดินผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ ก็มานั่งหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ตลกมากเลย มานั่งอัดวิดีโอตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้แบบใต้ต้นไม้จริงๆ
และตอนนี้นะคะกี้ก็มาอยู่ที่ Checkpoint Charlie หรือว่าด่านชาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่เดิมนะคะเคยเป็นด่านตรวจเข้าออกพรมแดนระหว่างเยอรมนีตะวันออกและเยอรมนีตะวันตกค่ะ โดยในช่วงสงครามเย็นนะคะ ณ จุดนี้เองเคยเกิดเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์นั่นก็คือการเผชิญหน้ากันของรถถังอเมริกากับโซเวียตนะคะในปีคศ 1961 ค่ะ และสถานที่ต่อมานะคะก็มีชื่อในภาษาเยอรมันว่า Dokumentationszentrum Topographie des Terrors นะคะ สำหรับศูนย์ข้อมูลแห่งนี้นะคะก็สามารถเข้าชมฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำการจองหรือว่านัดหมายล่วงหน้าด้วยค่ะอย่างตัวกี้เองเนี่ยจริงๆสถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน plan ของกี้ที่อยากจะมาเลยนะแต่พอดีมันเป็นทางผ่านกี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวเดินเข้ามาดูหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะสรุปพอเข้ามาถึงด้านในเนี่ยมีข้อมูลให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้เดินดูเยอะมากๆเลยนะคะรูปถ่ายทุกรูปก็เป็นรูปเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงนะคะเป็นรูปที่แบบ ถูกถ่ายจริงๆไม่ได้แบบจัดแสดงขึ้นมานะคะก็เอามารวบรวมไว้อยู่ในสถานที่แห่งนี้ให้เราได้ศึกษากัน ก็ภายในนะคะจะมีทั้งเป็นภาษาเยอรมันแล้วก็มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะรวมถึงมี audio ให้เรายืมฟังด้วยค่ะซึ่งเราก็จะต้องไปลงทะเบียนนะคะพอฟังเสร็จอะไรเงี้ยก็เอาไปคืนเนาะแต่ว่าตัวกี้เองเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนฟัง audio นะคะกี้ก็แค่เดินดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก็อ่านแล้วก็ดูรูปภาพนะคะซึ่งมันมีความรู้สึกแบบให้ความรู้สึกหลากหลายอารมณ์หลากหลายความรู้สึกมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ถูกปกครองโดยเผด็จการ แล้วก็เป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2ระหว่าง การปกครองของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในช่วงปีคศ 1939 ถึง 1945 นะคะ ซึ่งกี้ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยว่าถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวเบอร์ลินนะคะ นี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่ามีข้อมูลเยอะมากๆจริงๆค่ะ และนี่นะคะก็คืออนุสรณ์สถานซินติและโรมาแห่งยุโรปที่ถูกสังหารภายใต้ลัทธินิยมสังคมแห่งชาติ โดยในปีคศ 1992 รัฐบาลกลางเยอรมันได้ตัดสินใจให้สร้างอนุสาวรีย์แห่งนี้ขึ้น โดยศิลปินดานิคาเนวานะคะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สังคมนิยมแห่งชาติของชาวโรมาในยุโรปที่ถูกข่มเหงในฐานะของชาวยิปซี โดยมีเหยื่อเป็นชายหญิงและเด็กมากถึง 500,000 รายด้วยกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นป้ายข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการกีดกันและการสังหารหมู่นั่นเองค่ะ